ก็ อะไรวะ
มืออีน่ะหนัง
ดอก เห็นตีนไก่ครับ
สวัสดีครับ อีกรอบนึงครับ
ข
ถ่ายเพื่อนเปล่าเนี่ย
อื้อหือขาดไก่
หนึ่งไก่ครับ เก้า วันนี้
จาน อันนี้วันนี้
แม่ กับลูกสาวเพิ่น
แฮนแฮนตีนไก่น้ำกุย
หันหน้าใส่กันแต่ว่า วันนี้มันกล่องเลย
กินอย่างเดียว คือเหรอครับกินไก่
กินบ่หันน่ะ
กินผักเออเนี่ย
คนเป็นส่วนรถ
ก็เรื่องเบาๆเลย
บ่ได้แย่งไงอะมีอยู่ตีนหนึ่ง เอาไม่เอา
เบา
เอาเอาแตน
หอมบ่นี่ถามมันแก่ละมัน
ก็ขาดอะไรเว้ย
เอาของกูคือกัน
ก็ลิ้นทมทมยับออกมาเรื่อยยับออกมาเรื่อยออกจากน้ำน่ะเด้ เพราะว่าหาคนป่วยออกมาตรงดินเลยมาเปิด
แฮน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  คุณเอาเนื้อ
กูก็คุดขี่กระเดือนกูก็สวก
มาแล้วพี่น้อง
ไก่
รอบสองครับรอบสอง
รอบสองครับ
หนึ่งอีกแล้ว กินอย่างเดียว กินอย่างเดียวครับ
หมูพักใหญ่ๆครับ
พยาบาลบ่ลงทุนบันไดดอกมากินน้ำดกบันอย่างเดียว
อะไรเลยเหรอคะ
กินเด้อ
มากินอย่างเดียวครับอยู่นี่ กินน้ำดกบันดีกว่า
เนื้อตอนใหญ่ๆตับตอนใหญ่ๆครับ คุยเข้าไป
เฮ้ย
น้ำจิ้มห่อพริกห่อ
อีหยังในเนี่ยเนื้ออู้เนื้อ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 
อะไรล่ะนั่นแรบครอบ
ไอ้ คุณนะ
พรุ่งนี้ก็พาหมอนะหมออีกแล้ว
หมอไปหาหมา
พรุ่งนี้
แซ่บ
ไปตอนเที่ยงนะ
เสื้อพี่น้อง เห็นที่ไก่น้ำ
มันไม่ออก
น้องเอ็มโอ้โอ้หัวไก่กูไปใช้ละจู หัวไก่กูไป
เอาแล้วพี่น้องเอ้ยหัวไก่
กัดตูดอ่ะ
หัวไก่รอดเขาขาส่งแล้วว่าซั่นแล้วจังได๋ผู้นี่
เสื่องควันกินไปกิน
มันสิมืดแน่เด้อพี่น้องเอ้ยมันค่ำแน่ครับวันนี้ เกือบสองทุ่มแล้ว
สองทุ่มเนาะ พยาบาลก็บ่ได้เบิ่งเวลา พยาบาลกินอย่างเดียวมื้อนี้
แซ่บบ่อ่ะ
อุ้ยผักหลาย
อ้าว เนี่ย โบเบ้
หัวไก่
เรื่องครับเอ้ยลูกสาวลูกสาวกับเมียก้มหน้าทะยางเดียวเลยครับ
นี่
ญาติหัวไก่กันแล้วพี่น้อง เอาแล้วเกิดศึกแล้ววันนี้
ไก่
มื้อนึงมันหายยังมาวะ มากินไปแล้ว
อืมบักอันนั้นมาแล้ว
เมื่อเราถือแย่งครับแย่งซีน แล้วมันเอาอย่างไปบนอันถือแย่งซีน
โอเคก็กินเอ็ม
ให้ไปว่าสั่ง
โอเคก็กินอิ่มแล้วครับ
อร่อยอย่าง อันนี้
แซ่บครับ
มารอบสามนะ รอบสอง รอบสามจะเป็นยังเนี่ย เดี๋ยวมึง
หอมหยัง
คลิปหน้าครับ รอบสามนี่เป็นก่อยปลาก่อยอย่างน่ะ
หอมบัวนี่วะ โอ้
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
เนาะ
ชิชิมิชิมโจโร
อืม
เออ
หวงบริภาคมัน
โอ้ กูเอากูกูซาอันพยาบาลเว้าอันญี่ปุ่นมันอื้อ
ดูดิ
<laughs> น้องสาวบอกอื้อ
ลืมลืม ลืมลืม
ลืมเลย
เบิ่งจะตีน
โอ้ยตีนเห็นนะมันจะเบิดอัน
ตีนก็ยังบ่ตัด
อ้าว ใครจะกินตีนไก่
กินดู
อยากกินตีนไก่
อย่าอย่าพูดหยาบเขาบอกเท้าไก่
แซ่บ
ผักอะไร อะไรนะเขาเรียกญี่ปุ่นเขาเรียกอะไร
เป็นเฮียเฮีย
อันยโมโตะ
ผมคือรถนะ
เออ อย่าอ่านญี่ปุ่นเนาะอันยโมโตะ
แป้งนัวคือพ่อใหญ่
แป้งนัว
โอ้แป้งนัวทางบ้านเฮาเนาะ
แม่โบราณมากเลยแป้งนัว
อันพี่น้อง
แป้งนัวชอบปลาแล้ว
สปลาวเนาะ เฮาใส่นี่เนาะ มันสิ คักเด้สินัว มันแบบ รสชาติมันสิแตกต่างกันเนาะ เฮาใส่แป้งนัวเฮาจะหน่อย ครับทางอีสานเฮานี่อุบลทางประเทศไทยนี่เขาจะเอิ้นผงชูรส
มันเสียงดังเด้อ กูก็อยากเห็นอยู่ดอกแต่ว่ากูบ่ฮู้ว่าผู้ใดเห็นตัวใด
บ่เห็นอันนี้
ปวดแขว
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เนี่ยแม่
ตาตากระซึม
ไม่ได้หัวนะครับเด้อ
มันจ่องอยู่ค่ะมันเลยบ่
มึงอย่าเลย
ตาตากระซึมน้อยนึงอยู่ จะ
ไม่ได้ห่วงเด้ แต่ว่าอย่า
แม่น
หัวคุยนี่หัวคุย
พี่น้องเอ้ยพากันแย่งกันพี่น้องกันก็แย่งกันกิน ผู้หนึ่งก็แย่งเอ็นไก่ผู้หนึ่งก็แย่งหัวไก่อะ
สี่ยอดกุมาร เหลือสี่คน
นะ โอ้ย
แซ่บๆครับแซ่บ
น้องมาที่ที่สิบ่เบิดไก่เป็นขอกพุ่นบ่น้อตานี่เนาะพี่น้องเอ้ย น้องมาเยี่ยมมาหา
ๆน้องสาวมาขายกินซ้ำนี่ครับ
มา อืม มาบ้านบ่าวแก่อีแชนแนล เดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ
ไก่บ่ตาย
น่ะนั่นไก่ฟงธรรมดาเนี่ย โอ้ย
ไปเอามาก็บอกถือบ่ท่องก็บ่ถือท่องนี่ก็ท่องแล้วอีสแนลไปแล้ววันนี้
กล้อง ซ่องซ่องซ่อง
ช่องช่อง
มึงบอก
ซ่อง ดีอีสแนล
แน่แห้งไปกันใหญ่ได้หวานนี่
ยังก็เขาเรียกยังก็
ทองดีชาแนล
น่ะทองดีชแนล
เออถือตัวนี้
ถูกไหมวะ
เออถือทำงาน
พยาบาลก็
พยาบาลเนี่ยทองดีอีสแนลว่าซั่นบ่แม่นอีสแนลติล่ะ
อ้าวพยาบาลก็ไปหม่องได้หม่องเนาะก็จะมาหอด มอด
เอาเด้อพี่น้องเอ้ยพยาบาลก็เริ่ม
เริ่มวิ่งแน่
เริ่มลิ้นพันกันนะพี่น้องเอ้ยจังได๋บ่กินเมาไก่บ่นะ
พอไปประชุม ไปประชุมไหนไปซุ่มไหนหม่อง
ครับ
เพิ่งมาหม่องนี้
บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับเนาะครอบครัวบ่าวแก่ครับ
โอ้ยคักหลายครับ
มีแม่เฒ่ามีลูกสาวมี เมียนั่งกินอยู่ร่วมกันครับบ่าวแก่กินเรียบร้อยแล้วมื้อนี้ มาแต่เฮ็ดงานกรุงเทพ
อย่าโผล่เนี่ยนะครับเด้อ
มันมีอายุบ่ บ่แม่จ้ะ
พี่น้อง
ฮะ
บ่แม่ดิ
พี่น้องโชคดีบ่ครับ
แม่หยัง
ก็แม่เจ้าเนาะ
พี่น้องโชคดีบ่ครับ
อยากกินนมก่อน
อันนี้ซื้อ
ห่วย
ซื้อเจ็ดเจ็ดยังคือออกหกหกหนึ่ง
ใช่ไหมพ่อ
ซื้อ เจ็ดเจ็ดหนึ่งมันคือออกหกหกหนึ่ง
ไผมานไผมานเนี่ยพี่น้องมื้อนี้
เออบอกเพิ่นแน่
คอมเมนต์มาบอกกันเด้อครับบ่าวแก่มื้อนี้หมานหยัง
อืม
มันไก่เนี่ย
มันไก่
มันไก่
ห่วย
<laughs> มันกินไก่
มาแน่ว่าหอดได้กินโหลดเหมือนหมาแน่
อืม
บ่ได้ขอบ่ได้อิหยังเลยมาหอดได้กินเลย
คือเจ็ดเจ็ดหนึ่งมาออกหกหกหนึ่งพี่น้องเอ้ยผู้ใดอันนี้ก็คอมเมนต์หาทองดีเลยนะครับ
ก็หมิ่น
โอ้ยกินไก่มันคาคอ
อีสานพันธุ์แท้ อีสานพันธุ์แท้เนาะ
อีสานมันแท้
อืม
คอมเมนต์
คอมเมนต์กันคอมเมนต์กัน
ตะลือตะลือ ตะลือไปไหน
ตะลือขาควายตะลือขาวัว
<laughs>
ตะลือตกบ้าน
อย่าบอกอะไรเว้ย
ตาดื้อฆ่าสัตว์
ครับ
เอ็มเอ็ม
ตาดื้อฆ่าสัตว์
ตะลือยัง ตะลือขาควาย
อย่าบอกอะไรเว้ย
เมาขี้ล่าสัตว์
เมาขี้ฆ่าสัตว์เมาขี้ฆ่าสัตว์
เขาบ่แม่นเมากรีดเด้อ
อิหยังก็
ตาดื้อขาควายตาดื้อขาควายเหรอ
<laughs> เดือเว้ย อ้าวพี่น้องครับ ก็ แต่ผมเว้าผิดเว้าถูกก็ ขอให้อภัยผมเลยนะครับผมเป็นคนตลก
เมาขี้ล่าสัตว์
เพราะเป็นผม
ไก่ไม่ตาย
เคยอยู่นำหมอลำนะผมเคยคุยตลกอยู่แหละ แต่
บอกแล้วว่าอย่า
แต่เว่าเว้าผิดเว้าถูกก็ขอให้อภัยผมเลยนะคร
อย่าให้เฮ็ดน้ำจิ้ม เห็นับ่ล่ะ
บพี่น้องครับ แต่ผมแบบคนเว้าตลกเว้าหัวเว้าม่วนนะครับ อันนี้ก็มากินกัน นำครอบครัวของพี่น้องผมเองนี่แหละครับ น้องสาวมาเลยพากันกินกัน กินม่วนหัวกันแล้วผมก็คุยตลกกันซื่อๆนั่น จามมุบมับมับ อ่าพี่น้องครับ แค่นี้แหละครับ แล้วก็คลิปหน้าแล้วเจอกันครับ
มันนี่ก็
อันนี้
ซ้ำนี้ครับเด้อกับเบิร์ดพอดีครับ
บ๊ายบาย
มันนี่ก็ คือ กินกันซ้ำนี่แหละครับมันนี่ก็คือว่า เดี๋ยวกินหนาพอกันไหมครับ แค่นี้ก็ได้ครับเด้อ
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยจักแซ่บบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย
อ่าจักแซ่บบ่แซ่บเอาเด้อ เงียงถ้วย
เกลี้ยง
เกลี้ยง
เบิ่ง
ไปลอยเด้อพี่น้องเอ้ยบ่เหลือ
เลย
จักแซ่บบ่แซ่บ
อิหยังสักดีเลย
เหลือแต่ปั้นเขาแล้วครับต่วย
เอ้า
อ่า
มันนี่ก็ แค่นี้ครับ
อ่ะ
เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับ
บ๊ายบาย
มันนี่ก็แค่นี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ